ผมก็ทำงานประจำด้วยวิ่งวินด้วยพี่
อืม
พอเลิกวิ่งวินมาผมก็เข้าหอล็อกคอปกติ แล้วก็นอนหลับพอตื่นมาอีกวันหนึ่ง
อืม
จะไปทำงานเนี่ยพี่เอ้ยจะไปกลับไปวิ่งวินต่ออีกวันหนึ่ง ตื่นมารถไม่อยู่แล้วครับพี่ ก็
ประมาณช่วงกี่โมง
ผมตื่นมา10 โมงครับแต่รถหายประมาณตี 4:30มีคลิปกล้องวงจรปิดอะไรอยู่เงี้ยพี่
อ๋อ เราไปดูกล้องที่ตึกใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อืมแล้วเราไปต้องหายตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
วันที่6เลยพี่ วันที่6 สิงหาเนี่ยพี่
6 เดือน รอ
ครับ
อืมแล้วได้โทรสอบถามเจ้าที่ติดตามไปทางตำรวจยังว่าไง
ติดตามไปครับแต่เขาก็ตอบไม่ตรงประเด็นเบี่ยงไปเรื่อยพี่
และกล้องวงจรปิดได้มอบให้ทางเจ้าที่ไหม
มอบทุกอย่างครับพี่
อ๋อเขาล่าสุดโทรไปวันที่เท่าไหร่แล้วเขาตอบว่าไง
เมื่อวานนี้ครับไม่อ่านครับ
ไม่อ่านไลน์
ใช่ครับ เพราะว่าไอ้หลังจากที่ว่าหายคืนแรกวันที่6ใช่ไหมพี่
อ๋อ
วันที่7อ่ะผมมันวนกลับมาที่หอผมอีกเจ้าอีกแต่เอาไม่ได้เพราะว่าเหมือนเจ้าของหอบอกให้ คนในหอพี่เอารถไปหลบไปหน้าห้องตัวเองหมดเลย มันเลยวนมา2-3 รอบแล้วพอไม่เห็นรถมันก็ไปเลยพี่ แล้วก็อีกคืนนึงก็มาวนดูเหมือนกัน
อืม
แล้วก็หายไปพักนึงเงี้ยพี่
อ๋อ
ผมลองไป ขับรถเลาะดูก็ยังไม่เจอพวกมันเลยนะ
อืมแล้วใกล้ใกล้เคียงกับเรามีหายบ้างไหมคืนนั้น
คืนนั้นหาย3 คันครับ
เหรอ
ครับพี่
อ๋อ
มีพี่ผู้หญิงที่ติดต่อพี่ไปครับนั่นแหละก็หายด้วย
หายด้วย
ครับ
อ๋อมีอะไรจะฝากถึงเจ้าทางเจ้าหน้าที่ไหม
ก็ผมอยากฝากว่า คดีคิดว่าคดีรถหายเป็นคดีเล็กแต่ว่าประชาชนเดือดร้อนครับเพราะว่าบางทีเงินกว่าเขาจะหามาซื้อรถได้ผ่อนรถเงี้ยพี่
อืม
ลำบากนะพี่นะ
อืม
แล้วพอ เราถามไปเงี้ยตอบไปตรงคำถามประชาชนจะอุ่นใจไหมอะพี่
อืม
แล้วจะมีตำรวจไว้ทำไมอะพี่
อืม
เครื่องแบบที่ใส่อยู่มันสมกับเครื่องแบบที่ใส่อะพี่
อืม
ผมเลยแบบ หมดความศรัทธาตำรวจดีกว่าพี่ตอนเนี้ย
แล้วตอนนี้เราย้ายหอจากตรงนั้นหรือยัง
ย้ายแล้วครับพี่เพราะว่าผมคิดว่าถ้าอยู่ตรงนั้นก็
อืม
ยังไงก็หาอยู่ดีอะพี่เพราะ
อืม
ตำรวจไม่มาลงพื้นที่ไม่อะไรเลย
อ๋อตั้งแต่ไปแจ้งความไม่เคยโดนพื้นที่เลย
ใช่ครับเขาบอกเขาดูแต่กล้องพี่
อ๋อ
ดูแต่กล้องไล่กล้องถึงคลอง5คลอง6เงี้ยบอกผมแค่นี้พี่แล้วก็เงียบ
อืม
พอผมถามไปรอบล่าสุดเขาก็บอกว่าไปตามจับได้ที่ปากเกร็ดนนท์
อืม
แต่ยังไม่มีรถของน้องนะคนละแก๊งกัน
อืม
ผมก็ยังว่าพี่ผมไม่ได้ถามประเด็นนั้นผมถามประเด็นของโซนรังสิตว่าพี่จับได้หรือยัง
อืม
มันคนละประเด็นกันเลยครับ
อืม
นี่ผมมีหลักฐานเดี๋ยวพี่รถไม่มีแล้วตรงนี้พี่
อืม
เพราะว่าเจ้าของให้เอารถไปจอดไว้หน้าห้องตัวเองหมดเลย
อืม
นี่ครับตอนนี้พี่ดูกล้องไล่ถึงห้อง3แล้วครับพี่ผมก็ไล่ไปไล่ไป แล้วพอสักพักผ่านไปวันนึงผมก็ถามพี่คืบหน้าไปถึงไหนแล้วเขาบอกพยายามตามอยู่น้องอ๋อครับนี่เขาก็ส่งมาที่ผมเล่าฟังว่าส่งไปปากเกร็ดนะพี่
อืม
ไปจับที่ปากเกร็ดขยายผลแต่ไม่มีโซนสะพานแดงซึ่งมันคนละโซนกันนะพี่
อืม
นนท์กับสวัสดีครับพี่ถามไปเมื่อวานวันที่3สวัสดีครับพี่สอบถามครับมีวิแววบ้างไหมครับเงียบๆจนวันนี้เจอข่าวเปิดไปเจอข่าวไปโพสต์อ้าวแก๊งเดียวกับผมนี่หว่า เพราะผมจำไอ้ตัวนี้ได้พี่ ทรงมันผมจำได้เลย
อืม
เขาก็ ให้อยากให้สื่อ มาขอเรียกไงพี่มาเรียกร้องขอความเป็นธรรมอยากให้สื่อช่วยแบบว่า ให้มันเป็นข่าวหน่อยพี่มันจะได้แบบตำรวจจะได้ทำงานกันบ้างพี่ไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนเดือดร้อนคือหายก็หายคดีรถเป็นคดีเรื่องเล็กไปเลยไงพี่แต่ทำไมรถมอเตอร์ไซค์นี่ก็ราคาไม่ใช่บาท2 บาทนะพี่ มันก็ทรัพย์สินของประชาชนนะพี่ อยากจะให้ฝากตำรวจช่วยติดตามหน่อยครับบางทีประชาชนก็เดือดร้อนเหมือนกัน
ไม่ให้กางเต็นท์เพราะว่ามันมีช้างป่า